ดูตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เริ่มเลย
มันไม่
โอเคครับ
ไปเลยใช่ไหม
สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับกิจบอร์ดเกมอีกรอบหนึ่งนะครับผม <laughs> ก็ วันนี้มาแพ็คของครับผม ก็คือ มาดูว่าเราปกติเนี่ย เรามีเรื่องว่าแพ็คของแล้วมีปัญหาดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็มาลองแพ็คกันดูครับ วันนี้ เราจะแพ็คของเนี่ยสำหรับการ์ดที่มีราคาสักพอสมควรหน่อยนึงก็คือไม่ได้สั่งทั้ง deck หรือว่าสั่งเป็นชุดอะไรเงี้ยนะครับผมก็คือถ้าการ์ดมีราคาสักใบละ100ใบละ50อะไรเงี้ยก็ควรจะแพ็คอย่างนี้สักหน่อย ข้อแรกที่ต้องดูครับก็คือการ์ดควรจะใส่ซองก่อนซองใสซองอะไรก็ได้นะครับผมใส่ sleeve ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ใส่ sleeve แล้วส่ง จากนั้นที่เราต้องใช้ก็คือ
ใส่สองแปดแล้ว
ซองใส่ได้ครับ การ์ดที่เราควรจะใช้ก็คือการ์ดที่เราไม่ใช้
ใส่ได้ แต่ถ้าเกิดการแพงนะ
คุยได้คุยได้
แต่
การ์ดที่เราไม่ใช้เอามาลองครับผม ลองหน้าลองหลังเลย
มึงลองเล่นดูแล้วมึงก็จะรู้ว่า
ลองหน้า
ความแพงเป็นยังไง
มันเป็นยังไง
อันเนี้ยเหรอ
ใช่
อ่ะง่ายๆพี่ตามเคยโดนมาแล้วการราคาแพง
ลองหลัง
ราคาเท่าไหร่ครับ
99 เหรียญ
แต่
ลองหน้าลองหลังนะครับผม
มีร้อยเหลือ
มันก็จะมีอย่างนี้อยู่ จากนั้นที่เราต้องใช้ก็คือ
ไม่ดี
กระดาษแข็งครับผม
เอาง่ายนะเหรียญละ
กระดาษแข็งเนี่ยตัดมา
เหรียญละ30เหรียญละ30
แนะนำว่า
99 เหรียญ
อ่ะ
ให้ใหญ่กว่าของที่เราจะส่งครับผม
เอางี้ก็คือ30คูณ25
เช่นอย่างนี้ เราก็จะมีกระดาษแข็งที่ใหญ่กว่า แปะหน้า แปะหลัง
แพง
100 เหรียญคูณ25
ไปก็
อะไรคนที่ห้า
ก็
นี่ครับ แปะหน้าแปะหลังอย่างนี้
เนี่ยทีก็หายไป2,500จากราคาหมื่นเกือบหมื่น
แปะหน้าแปะหลังอย่างนี้ แล้วก็เอาสกอตเทป
แต่ลงมาเยอะอะลงแบบ
อันนี้หมายความว่า
อันไหนดีเอ่ย อันนี้ก็ได้
ใช่
อยากเล่นก็ลองดิ
ไม่เล่นไม่เล่น
ลองดู
มีได้ก็ลอง
แล้วคุณจะรู้ว่า
เอาสกอตเทปแปะ
ของที่เราเล่นมัน
ไอ้พวกเนี้ย ชอบให้เรื่องราคานี่เรื่อง
ต่อให้เป็นที่ทดลอง
ก็แพงราคาก็มีราคา
นี่ เอาสกอตเทปนะครับผม อันนี้เรา
แต่พวกนี้
รอไว้นี้ก่อน แล้วก็สกอตเทปแปะ
แล้วก็เสียเกมนี้ง่ายๆเลยนะมันมีอายุของมัน
ใช่มันก็เหมือนทำโซนเพราะว่าเหมือนแบบเล่นทำอะไรเลยมันอายุ
แปะรอบๆเลย
มี ที่อีโวมันดี
ก็ใช่
อ่ะแนะนำถ้าจะเล่น
เนี่ย standard ก็คือพวกนี้
ไปโหมดไปโหลดมา
ไอ้พวกเนี้ยจะเลือกไปอะจะเลือกออกไป
LEG Arena เราเล่นกันเราเล่น
คำเตือนนะเล่นในคอมดีกว่า
เล่นในคอม
เพราะว่า
แล้วก็
ในมือถือถ้าเกิดสมมติเจอแมลงทุเรศนั่นเรียบร้อย บึ้ม
แลนฟอร์แลนฟอร์แลนฟอร์
เคยเห็นไหมล่ะแมลงล้านตัว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เห็นแมลงล้านตัวในบอร์ดเกมในบอร์ดก็ได้
นี่ แล้วก็แปะหน้าแปะหลัง นะครับผมให้มันไม่เลื่อนเนาะ
อัปเดตอะไร
มันแค่เอาง่ายเมื่อเห็นแลนลงสนาม มันจะสร้างของมันเองแล้วมีแรงแปดใบก็พลิกมัน
นี่ครับ
เดี๋ยวผมจะไม่อยู่ ก็มันก็ทวีคูณทวีคูณทวีคูณ
รอให้กูอยู่ก่อน
นะ มีอยู่
โอ้ตัดไม่ขาดเลยกรรไกร
ใช่มี
แต่มันโดนแบบโดน
ไม่โดน ไม่โดน
นี่ครับผม
นี่อยู่ในสนาม
เราก็จะได้การ์ดที่
เคยลองแบบมือถือกันเล่น
อยู่ใน sleeve ก่อน
แบบเอาคน
แล้วก็
ที่เล่นเกมเลยมาเล่นกันเองเรียบร้อย
อยู่ มีการ์ดรองด้วยหน้าหลังนะครับผมใส่ไปอย่างนี้จากนั้นของที่แนะนำให้ส่งครับผมกล่อง
อ่า เรื่อย
ไม่แนะนำให้ใส่ซองจดหมายส่งนะครับผม ก็แนะนำก็ใส่กล่องส่งดีกว่า ถึงเราจะคุมอะไรแล้วเราก็ใส่อย่างนี้ส่งดีกว่า กล่องเนี่ยหาได้ไม่แพงครับไปรษณีย์ไทยน่าจะกล่องประมาณ4 บาท
ทางสั่งการราคาสองมาส่งจดหมาย
ใช่
อันนี้ลงมา
เฮ้ย
จากนั้น
เป็นซองไง
เนื่องจากเขากลัวการเคลื่อนเราก็สามารถเอากาวแปะกล่องลงไปอีก
ต้องการจะแค่ผมมีสองให้แล้วก็ห่อ
แปะลงไปข้างล่างเลย
อาจจะขายชาโด
แปะให้มันติดกับกล่องไปเลยนะครับผม
เพราะว่าพี่ไม่ได้ชาโด
ถ้าต้องการแปะให้เยอะๆก็สามารถแปะหลายชั้นได้เพราะว่าเราเอากระดาษแข็งรองไว้อยู่แล้วมันไม่โดนการ์ดอยู่แล้ว
ที่ขายชาโดอ่ะ
เนาะ แปะนี้ไปก่อน แล้วก็ที่เหลือนะครับผม
ขายทันเพราะว่า
บับเบิ้ลครับ
คนซื้อก็อยู่ในนี้ด้วย
บีไอดีไอดีไอดี
ถ้า มีก็ ยัดลงไปแล้วก็แพ็คตามปกตินะครับผม แค่นี้แหละครับผมแล้วก็เอากาวแปะรอบอีกทีหนึ่งจ่ายที่อยู่ให้เรียบร้อยก็เรียบร้อยแล้วครับผมวิธีการแพ็คแบบไม่ให้มันมีดราม่าอะไรอะเนาะ โอเคครับผมคำนี้ก็เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ
ฝากนะคุณได้